Absolutely pathetic. เปล่าแหละเด็กมด Gracias.

แขมพอลนาครับก็เป็นน้องจากจังหวัดที่จะกนานขันนะครับจังหวันดนครศรีธรรมราชนะครับโค้ชเซนปอรีด้วยนะครับ